เรียนฐานะธิการบดี เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีที่ได้เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับ กระผมชื่อนายสุวิสาเนียมเป็นนิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่สองนะครับ และเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการขับเสภา โดยในวันนี้กระผมจะมาขับเสภาบทกลอนของท่านสุนทรภู่จากนิราศภูเขาทองนะครับ เออเออ ถึงหน้าวังดังหนึ่ง ใจจะขาด คิดถึงบาท บ่ผิดอดีตเออสอน โอพานกล่าวเจ้าประคุณ ของสุนทรเออเอยแต่ปางก่อนเคยเฝ้า ทุกเช้าเออเย็น พระนิพพานปานประอึงศีสะขาด ด้วยไรยาอาจ ยากแค้นแสนเออจะเข็น ทั้งโรคซ้ำกำสัตว์ วิบัติเป็นเออเออไม่แลงเห็น ที่ซึ่งจะพึงเออพา จะสร้างพรตอุตสส่ง ส่วนบุญถวาย พระพฤติฝ่ายสมถะ ทางเออวสา เป็นสิ่งของฉลองคุณ มุงลิกาเออเออขอเป็นข้า เคียงพระบาททุกชาติเออเออไป